สวัสดีครับในเรื่องมังกรหยกมีหลายคนที่เข้าใจผิดคิดว่าก๊วยเจ๋งเนี่ยไม่ได้โง่แค่ซื่อเฉยๆซึ่งผมก็ได้ทำคลิปอธิบายไปหลายคลิปแล้วว่าเขาโง่จริงๆไม่ใช่แค่ซื่อมันเป็นเจตนาของผู้แต่งต้องการให้ก๊วยเจ๋งเนี่ยเป็นแบบอย่างของคนที่มีต้นทุนทางชีวิตน้อยกว่าคนอื่นคือไม่ได้เก่งไม่ได้ฉลาดไม่ได้มีพรสวรรค์แต่ว่ามีความเพียรความพยายามก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่ทีนี้ก็จะมีคนถามขึ้นมาเรื่อยๆว่าถ้าเขาโง่ทำไมเขาทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้เช่นถ้าโง่เนี่ยทำไมถึงได้ท่องคัมภีร์เก้าอิมได้ทั้งเล่มหรือว่าถ้าโง่เนี่ยทำไมถึงแค่ดูดาวบนท้องฟ้าก็สามารถเข้าใจหลักวิชาได้ซึ่งพวกนี้ผมก็ได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะสามารถย้อนกลับไปดูได้ ทีนี้อีกคำถามที่เจอบ่อยก็คือถ้าเขาโง่เขาจะฝึกวิชาขั้นสูงและเก่งขนาดนี้ได้ยังไงคลิปนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายในส่วนนี้ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าคนโง่เนี่ยไม่ใช่คนพิการแล้วก็ไม่ใช่คนปัญญาอ่อนนะคนโง่มันก็มีอยู่ทั่วไปโลกเราเนี่ยมันก็มีคนที่ฉลาดกว่าค่าเฉลี่ยแล้วมันก็มีคนที่ฉลาดน้อยกว่าค่าเฉลี่ยมันก็แค่นั้นไม่ใช่ว่าโง่แล้วจะทำอะไรไม่เป็นเลย วิชาแรกๆที่ก๊วยเจ๋งได้เรียนก็คือวิชายิงธนูจากเจอเป ซึ่งอันนี้ก็มีคนเคยถามว่าคนโง่เนี่ยจะยิงธนูแม่นได้ยังไงตอนนั้นผมก็ตอบไปว่าเขาโง่นะเขาไม่ได้เป็นง่อยคือยิงธนูเนี่ยมันไม่ต้องใช้ความฉลาดปราดเปรื่องอะไรมากมายนักมันก็สามารถจะยิงได้ ในกรณีของก๊วยเจ๋งเนี่ยเขายิงธนูเก่งเพราะว่าหนึ่งเขาได้อาจารย์ดีเจอเปเนี่ยเป็นยอดนักธนูเขาก็จะมีเทคนิคของเขาอะนะ และสองก็คือก๊วยเจ๋งมีกำลังแขนที่ดีและสามก็คือเขามีสายตาที่ดีซึ่งไอ้ข้อสองข้อสามเนี่ยต้องขอบคุณเจ็ดประหลาดกังหนำในนิยายบอกว่า ก๊วยเจ๋งฝึกปรือฝีมือกับหกประหลาดแดงกังหนำสิบกว่าปี มาดว่าไม่บรรลุถึงขั้นสุดยอดของฝีมือแต่ความแข็งกล้าของพลังแขนและความแม่นยำของสายตาเหนือล้ำกว่าผู้คนทั่วไป อวิชาธนูก็ไม่แปลกนะมันเป็นวิชาที่แบบใช้แรงใช้ทักษะทางร่างกายไม่ต้องใช้ความฉลาดมากนักแต่ว่าวิชากำลังภายในล่ะเบงเงเนี่ยมาสอนให้เขาก็มีคนสงสัยว่าถ้าก๊วยเจ๋งโง่จะเรียนรู้ได้ไวขนาดนั้นได้ยังไงซึ่งกิมยงก็อธิบายไว้ว่า ก๊วยเจ๋งมีความคิดอ่านสัตย์ซื่อไม่ฟุ้งซ่านวุ่นวายเมื่อฝึกปรือวิชากำลังภายในจึงรุดหน้าอย่างรวดเร็วประสบความสำเร็จมากกว่าคนชาญฉลาดที่บังเกิดความคิดต่างๆนานา เออคือบางคนบอกว่าก๊วยเจ๋งเป็นพวกสมาธิสั้นผมว่ามันตรงข้ามเลยนะก๊วยเจ๋งเนี่ยเป็นคนที่มีสมาธิดีมากๆเพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรในหัวสมองมากมายก็เลยไม่ได้ฟุ้งซ่านทำอะไรมันก็เลยจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นมันก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะฝึกวิชากำลังภายในได้ดี ทีนี้มาถึงวิชาสำคัญอย่างวิชาฝ่ามือพิชิตมังกรบ้างมีคอมเมนต์โต้แย้งมาเยอะเลยว่าถ้าก๊วยเจ๋งโง่เขาจะฝึกวิชานี้ได้ยังไงเพราะว่าวิชาเนี้ยมันเป็นยอดวิชานะมันต้องซับซ้อนมากมันต้องฝึกยากมากต้องเป็นคนฉลาดถึงจะฝึกได้ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่เลยวิชาฝ่ามือพิชิตมังกรเนี่ยเป็นวิชาที่ตรงไปตรงมามากๆวิชาหนึ่งมันไม่ค่อยจะมีการพลิกแพลงมันอาศัยพลังอันแก่งกล้าเข้าสู้ ดังนั้นคนฝึกเนี่ยไม่ต้องฉลาดมากก็ได้แต่ต้องแข็งแรงมีพลังเยอะ ซึ่งที่ก๊วยเจ๋งสามารถฝึกวิชานี้ได้ผมสรุปมาให้เลยละกันว่ามาจากห้าข้อนี้ หนึ่งเลยก็คือเพราะว่าเขาฝึกกำลังภายในของชุนจินมาก่อนมันก็เลยเหมือนมีพื้นฐานมาแล้วสองก็คือวิชามันไม่ซับซ้อนตามที่นิยายบอกเราว่า ก๊วยเจ๋งมีภูมิปฏิภาณโง่ทึบแต่ปรับพื้นฐานกำลังภายในได้แล้วการฝึกปรือกระบวนท่าที่รวบลัดแต่แฝงพลังอันลึกล้ำเช่นนี้นับว่าเหมาะสมที่สุด ส่วนเหตุผลที่สามก็คือเขาเป็นคนขยันมากก๊วยเจ๋งเนี่ยฝึกฝีมือโดยยึดหลักผู้อื่นฝึกหนึ่งทิวาเขาจะฝึกสิบวัน หรือในอีกตอนหนึ่งก็บอกไว้ว่าก๊วยเจ๋งแม้มีปฏิภาณไม่สูงล้ำแต่ขอเพียงเรียนรู้ทีละเล็กทีละน้อยก็ฝึกปรือทั้งกลางวันกลางคืนร่ำเรียนเพลงฝ่ามือทั้งสิบห้าท่านี้ได้ ส่วนเหตุผลข้อที่สี่ก็เป็นในเรื่องของนิสัยของก๊วยเจ๋งมาเหมาะกับวิชานี้ตามที่อันชิกงบอกว่าเด็กน้อยนี้ไม่คิดข่มเหงผู้คนไม่คิดฟาดอีกฝ่ายจนตายนับว่ามีคุณสมบัติตรงกับการฝึกปรือวิชานี้มาว่าโง่เขลาไปบ้างก็ไม่เป็นไร อ่ะส่วนข้อห้าเหตุผลข้อสุดท้ายและเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยก็คือเขาได้ครูที่ดีในเรื่องบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงก๊วยเจ๋งได้รับการอบรมชี้แนะจากอันชิกงเกือบสองเดือนซึ่งอันชิกงเนี่ยชี้แนะด้วยปากเปล่ากรีดวาดมือประกอบด้วยล้วนแล้วแต่เป็นแก่นแท้ของยอดฝีมือ ก๊วยเจ๋งเนี่ยท่องจำจนขึ้นใจมาดว่าตีความแตกฉานเพียง หนึ่งถึงสอง ส่วนแต่ระดับฝีมือก็หลุดหน้าก้าวไกลโดยไม่รู้ตัว อันนี้ก็เป็นห้าข้อนะที่ผมสรุปมาให้ว่าทำไมคนโง่อย่างก๊วยเจ๋งถึงสามารถฝึกฝ่ามือพิชิตมังกรได้ ส่วนเวลาใช้งานเนี่ยก็ใช้ง่ายมากเลยนะคือไม่ต้องใช้ความคิดเลยแค่ใช้เรียงท่ากันไปเนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าแล้วก็วนกันมาใหม่โดยไม่ต้องสนใจว่าคู่ต่อสู้จะใช้วิชาอะไรมาแค่ใช้วนกันไปเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้ว อ่ะไปต่อที่วิชาที่ได้จากจิวแป๊ะทงบ้างก็คือวิชาหมัดศูนย์จำหลัดแล้วก็สองมือขัดแย้งผมสรุปมาให้เลยแล้วกันว่ามาจากสามเหตุผลหนึ่งเพราะว่าเขาฝึกวิชากำลังภายในของชุนจินมาก่อน สองก็คือจิวแป๊ะทงเนี่ยตั้งใจสอนคือเขาไม่ใช่ครูที่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็สนุกกับการได้สอนในเรื่องบอกว่า จิวแป๊ะทงทราบดีว่าก๊วยเจ๋งมีความเข้าใจเชื่องช้ายิ่งจึงสอนให้อย่างถี่ถ้วน และข้อสามก็คือเขามีโอกาสได้เห็นยอดฝีมือสู้กันจริงๆตอนนั้นก็จะเป็นอาวเอี้ยงฮงปะทะกับอึ้งเอซือนิยายบอกว่าก๊วยเจ๋งแม้ท่องเคล็ดวิชาหมัดศูนย์จำหลัดจนขึ้นใจแต่ภูมิปฏิภาณต่ำต้อยเกินไปจิวพระธงก็ไม่รู้จักอธิบายแต่นั้นเข้าใจความหมายของเคล็ดวิชาหมัดมวยไม่ถึงหนึ่งส่วนยามนี้ได้ยินอึ้งเอซือกับอาวเอี้ยงฮงปะทะกันมันสอดคล้องกับเคล็ดวิชาที่ท่องจำไว้พอดี ก็คือได้ประโยชน์จากการได้เห็นยอดฝีมือสู้กันนี่แหละ ส่วนวิชาสองมือขัดแย้งที่ฝึกได้เพราะว่า อย่างแรกก็คือเขามีวิชาของชวนจินอยู่แล้ว และอย่างที่สองก็คือเขาเป็นคนที่มีสมาธิดีมาก นี่คือเหตุผลที่เขาฝึกวิชาของเท่าทารกจิปะทงได้ อันนี้ผมไม่ได้เอาเรื่องของความขยันความหมั่นเพียรของเขามาใส่ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของการฝึกทุกวิชาอยู่แล้ว ต่อไปวิชาจากคัมภีร์เก้าอิมหรือว่าคัมภีร์นพยม เออ อันนี้แหละจะมาบอกว่าเป็นวิชาที่เรียบง่าย ตรงไปตรงมาเหมือนกับไอ้ฝ่ามือพิชิตมังกรเนี่ยคงไม่ได้แล้ว ใครๆก็รู้ว่ามันเป็นวิชาที่ยาก ในนั้นมีวิชาอยู่หลากหลาย แล้วก็ซับซ้อนมาก หรือจะบอกว่าได้ครูดีเนี่ยก็ไม่เชิง เพราะว่าอย่างวิชาฝ่ามือพิชิตมังกรเนี่ยมาสอนโดยตรงจากตัวพ่อของวิชานี้อย่างอันชิกง หรือว่าวิชาของจิวแป๊ะทงเนี่ยก็ได้เรียนโดยตรงจากผู้คิดค้นวิชาเลย แต่ว่าก้าวอิมเนี่ยมามาเป็นคัมภีร์ ตัวคนคิดวิชาเนี่ยก็ตายไปแล้ว แล้วก็เป็นวิชาที่ซับซ้อนฝึกยากมาก เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วคนโง่อย่างก๊วยเจ๋งจะฝึกได้ยังไง ตรงนี้ต้องบอกว่าก๊วยเจ๋งไม่ได้ฝึกวิชานี้ได้แบบรวดเดียว เขาค่อยๆเรียนรู้มันจากเหตุการณ์ต่างๆตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งผมจะไล่เรียงแบบเร็วๆให้ฟังนะ เริ่มจากบนเกาะดอกท้อ เขาได้เห็นการต่อสู้ของยอดฝีมือแห่งยุค ซึ่งช่วยเขาได้เยอะมาก ในนิยายบอกว่า ข้อความในคัมภีร์เนี่ยลึกล้ำ ภายหน้าต่อให้นึกทบทวนหกเดือนหนึ่งปี ก็ยากที่จะเข้าใจ แต่การได้ดูยอดฝีมือสู้กันเนี่ยมันก็ช่วยล่นเวลาได้ ยิ่งตอนที่อั้งชิกงสู้กับอาวเอียงฮง มันเป็นการต่อสู้แบบช้าๆนะทีละท่า ก๊วยเจ๋งก็จะได้ประโยชน์เยอะ ต่อมาเป็นตอนที่ไปติดเกาะร้าง อั้งชิกงก็ให้ก๊วยเจ๋งเนี่ยท่องคัมภีร์ให้ฟัง ซึ่งถ้าให้ก๊วยเจ๋งฝึกตามเองเนี่ยคงจะไม่มีวันสำเร็จ แต่ว่าเป็นอั้งชิกงเนี่ยช่วยตีความให้ และในที่สุดก็สามารถที่จะฝึกในส่วนของบทเปลี่ยนเส้นเอ็นชุบกระดูกได้ ก็สำเร็จในขั้นที่สองนะ ตอนนั้นทั้งก๊วยเจ๋งแล้วก็อึ้งยงก็มีฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะเลย ต่อมาในส่วนของเคล็ดวิชาดาวเหนือ อันนี้ผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้ว คือคนอื่นเนี่ยอ่านเอาจากคัมภีร์เนี่ยน่าจะพอทำความเข้าใจได้ แต่ว่าก๊วยเจ๋งโง่กว่าคนทั่วไป ผ่านไปครึ่งเดือนก็ยังไม่เข้าใจ แต่พอดีว่าเขามีโอกาสได้เห็นค่ายกลดาวเหนือของชวนจิน แล้วก็มีโอกาสได้เห็นกลุ่มดาวเหนือบนท้องฟ้า ก็เลยตีความได้ ต่อมาเป็นตอนที่ไปดูอิเต็งใต้ซือรักษาอึ้งยง มันก็เหมือนมีคนเอาวิชาในคัมภีร์เนี่ยมาแสดงให้ดูตรงหน้า ก๊วยเจ๋งก็เลยเข้าใจวิชามากขึ้นเยอะ และภายหลังเนี่ยอิเต็งก็ยังแปลคัมภีร์ในส่วนของภาษาสันสกฤตให้ด้วย ต่อมาเป็นช่วงตามหาอึ้งยง ในช่วงครึ่งปีนะ ก๊วยเจ๋งก็ฝึกฝนตลอดทุกเช้าค่ำไม่มีว่างเว้น พลังฝีมือก็ลุดหน้าไปเยอะ แต่ส่วนที่ผมว่าทำให้ก๊วยเจ๋งพัฒนาวิชาเก้าอิมไปได้มากที่สุด ก็คือตอนที่ถูกอาเอียงฮงจับไป อาเอียงฮงเนี่ยเขาไม่รู้ตัวว่าได้คัมภีร์ปลอมไป เขาตีความไม่แตก ก็เลยบังคับให้ก๊วยเจ๋งเนี่ยมาเป็นคู่ซ้อม ก็ให้ฝึกแล้วก็แสดงวิชาในคัมภีร์ออกมา เพื่อที่เขาจะได้แอบศึกษา แต่ว่าเวลาผ่านไปเดือนเศษเนี่ย คนที่ได้รับประโยชน์จากวิธีนี้จริงๆ กลับเป็นก๊วยเจ๋งซะมากกว่า เพราะว่าอาเอียงฮงเนี่ยเขาเก่งมากอยู่แล้ว วิชาที่ก๊วยเจ๋งแสดงออกมาเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะสอดคล้องกับคัมภีร์ที่เขาได้มา ในขณะที่ฝั่งก๊วยเจ๋งการได้ศึกษาวิชาแล้วก็มีคู่ซ้อมเป็นอาวเอียงหงมาตลอดเดือนเศษเนี่ยฝีมือเขาก็รุดหน้าเราติดปีก แต่ทั้งหมดในภาคที่หนึ่งเนี่ยผมว่าก๊วยเจ๋งก็ยังไม่ได้สำเร็จวิชาเก้าอิมแบบเต็มที่นะ ผมว่าช่วงเวลาที่เขาสำเร็จแตกฉานจนสามารถเอาวิชาไปหลอมรวมกับวิชาอื่นได้มันคือช่วงรอยต่อระหว่างภาคหนึ่งกับภาคที่สองตอนนั้นเขาอยู่ที่เกาะดอกท้อเป็นสิบปีก็ฝึกวิชาโดยมีคนที่ฉลาดแล้วก็มีพรสวรรค์ที่สุดคนหนึ่งของเรื่องร่วมฝึกอยู่ด้วยนั่นก็คืออึ้งหยง เมื่อเป็นคนฉลาดขนาดนี้คอยตีความให้แล้วก็ฝึกกันมาเป็นสิบปีก็ไม่แปลกที่คนโง่อย่างก๊วยเจ๋งก็จะสามารถฝึกวิชาสำเร็จได้ อันนี้ก็คือเหตุผลต่างๆนะที่ทำไมเขาถึงสามารถฝึกยอดวิชาต่างๆได้ ย้ำอีกทีว่าก๊วยเจ๋งเนี่ยโง่จริงๆนะไม่ใช่แค่ซื่อเฉยๆเขาไม่ได้มีพรสวรรค์อื่นไม่ได้เป็นออทิสติกด้วยคือกิมยงเนี่ยจงใจให้เขาไม่ได้มีความพิเศษเหนือคนอื่นออกจะด้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำแต่สามารถจะประสบความสำเร็จได้ด้วยความพยายามและนี่ก็คือแก่นแท้อย่างหนึ่งของเรื่อง ตอนแรกไอ้ประเด็นเรื่องก๊วยเจ๋งโง่จริงไหมเนี่ยผมกะว่าจะไม่ทำคลิปต่อแล้วเพราะว่าคนที่รู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยก็จะเบื่อใช่ไหมแต่ผมเห็นว่ายังไงเนี่ยมันยังมีข้อมูลอีกตั้งหลายอย่างที่น่าจะนำเสนอจะทิ้งไปก็เสียดายอีกอย่างตอนนี้คนสนใจก๊วยเจ๋งเยอะเพราะว่าภาพยนตร์ที่เพิ่งจะฉายไปผมก็เลยถือโอกาสนี้นำเสนอข้อมูลนี้ละกันเพราะว่าเป็นข้อมูลที่คนเข้าใจผิดเยอะด้วย ดังนั้นจากนี้อาจจะมีประเด็นก๊วยเจ๋งโง่เนี่ยมาอีกสักคลิปสองคลิปนะถ้าใครเบื่อๆเนี่ยก็ข้ามไปก่อนละกันอ่ะคลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ปิดท้ายก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ